โครงการธนาคารขยะ ลด คัดแยก และใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย 3RS เทศบาลตำบลอุดมธัญญา อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ ปัญหาขยะมูลฝอย เป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลานาน และถือเป็นปัญหาที่สำคัญตามวาระแห่งชาติที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ในการจัดการแก้ไข เทศบาลตำบลอุดมธัญญา ได้ตระหนักเห็นความสำคัญของปัญหาขยะมูลฝอย จึงดำเนินการขับเคลื่อน และแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในพื้นที่อย่างจริงจัง โดยนำฌาปนกิจสงเคราะห์มาเป็นแรงจูงใจให้ประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะที่ต้นทาง หรือแหล่งกำเนิดขยะในครัวเรือน องค์กร โรงเรียน วัด และชุมชน ซึ่งทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบ ไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดความสามัคคี เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายเดียวกัน ในการลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในชุมชน และเพื่อสร้างรายได้ และสร้างความสุขให้กับชุมชน ให้มีความมั่นคง เสมอภาค และเป็นธรรมเท่าเทียมกัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนมีความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในรูปแบบการช่วยเหลือเป็นเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ ในยามที่มีสมาชิกเสียชีวิต เทศบาลตำบลอุดมธัญญาได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 4 ได้เข้ามาบรรยายให้ความรู้ ด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างยั่งยืน ให้แก่ผู้นำชุมชน คณะผู้บริหาร สมาชิก และพนักงานเทศบาล และทางเทศบาลยังมีการดำเนินการถ่ายทอดความรู้ เรื่องการคัดแยกขยะมูลฝอยให้กับประชาชนในชุมชนต่างๆ โครงการริเริ่มตั้งแต่ปี 2560 ด้วยความร่วมมือระหว่างชาวบ้าน ผู้นำชุมชน และเทศบาลตำบลอุดมธัญญา โดยมีการบริหารจัดการในรูปแบบคณะกรรมการ ซึ่งช่วยกันสร้างระเบียบ เพื่อให้โครงการดำเนินการอย่างยั่งยืน และเพื่อความเติบโตของโครงการ จึงมีนโยบายเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ประชาชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมให้มากที่สุด จึงประกาศรับสมัครสมาชิกแบบสมัครใจ โดยไม่จำกัดเพศ อายุ และโรคประจำตัว ให้ความคุ้มครองทั้งครัวเรือน เพียงแค่ขายขยะในเดือนแรก ก็จะมีสิทธิ์รับเงินค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ ทุกกรณีที่เสียชีวิต ทำให้จำนวนของสมาชิกมีการเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือน และในปี 2562 ได้ปรับระเบียบใหม่ ให้มีความเป็นธรรมกับทุกคนที่เข้าร่วมโครงการ กรณีสมัครใหม่ จะจำกัดจำนวนสมาชิกในสำเนาทะเบียนบ้าน ต่อครัวเรือนไม่เกิน 5 ราย สามารถเลือกสมาชิกได้ หากสมาชิกในครัวเรือนมีเกิน 5 ราย ก็สามารถสมัครเพิ่มได้ในจำนวน 5 ราย เพิ่มอีก 1 ครัวเรือนได้ และต้องขายขยะติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 6 เดือน จึงจะมีสิทธิ์รับเงินค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ ซึ่งโครงการนี้ก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย เพราะปัจจุบันมีการรับฝากขยะอยู่ 16 จุด กระจายตัวครอบคลุมทั้ง 16 หมู่บ้านของตำบล มีเจ้าหน้าที่ของเทศบาล เป็นสื่อกลางให้ผู้ซื้อขยะได้พบเจอกับผู้ขายขยะโดยตรง ได้รับความร่วมมือจากร้านวงพาณิชย์ สาขาตากฟ้า ได้เข้ามาสอนวิธีคัดแยกขยะรีไซเคิลแต่ละชนิดให้กับสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการด้วย และในปัจจุบันยังได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนของทุกๆ หมู่บ้าน ช่วยประชาสัมพันธ์ ผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้านในทุกๆ เดือน ในเดือนแรกเดือนตุลาคม 2560 เมื่อเริ่มกิจกรรม ธนาคารขยะมีจำนวนสมาชิก 476 ครัวเรือน หรือ 1,808 คน แต่เมื่อระยะเวลาดำเนินการผ่านไป มีผู้เสียชีวิตรายแรก ได้รับเงินฌาปนกิจศพ ช่วยให้กับทายาทในครัวเรือน เป็นเงิน 9,520 บาท ทำให้ประชาชนมีความสนใจ เพราะมีรายได้จากการเปลี่ยนขยะเป็นเงิน และยังได้รับสวัสดิการช่วยเหลือเงินฌาปนกิจศพ จากโครงการธนาคารขยะ ลด คัดแยก และใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย 3RS จึงเกิดความอยากได้เงินช่วยเหลือบ้าง และยังสามารถเข้าร่วมเป็นสมาชิกได้ง่าย สามารถให้ความคุ้มครองได้ทั้งครัวเรือน ทำให้จำนวนสมาชิกมีการเพิ่มขึ้นในทุกๆ ปี ปริมาณขยะที่ลดลงจากการที่สมาชิกโครงการธนาคารขยะนำขยะมาขายในแต่ละปี โดยแยกเป็นรายปีดังนี้ 2. มีสมาชิกโครงการธนาคารขยะนำขยะมาขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนในแต่ละปี โดยแยกเป็นรายปีดังนี้ 3. มีผู้ได้รับสวัสดิการจากโครงการธนาคารขยะในแต่ละปี โดยแยกเป็นรายปีดังนี้
ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลอุดมธัญญาเริ่มดำเนินการตั้งแต่ เดือนตุลาคมปี 2560 ดำเนินการจนถึงปัจจุบันนี้ก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลอุดมธัญญา ประการแรกสามารถลดขยะรีไซเคิลจำนวนกว่า 1,500,000 กิโลกรัม และในปัจจุบันนี้ยังสามารถลดคัดแยกขยะได้จำนวนกว่า
25,000 กิโลกรัมต่อเดือน
เทศบาลตำบลอุดมธัญญายังสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน ชาวตำบลอุดมธัญญาในส่วนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของธนาคารขยะของเทศบาลตำบลอุดมธัญญาจนณปัจจุบันนี้ในตำบลอุดมธัญญามีการคัดแยกขยะต้นทางครบ 100% ประการที่ 2 สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกธนาคารขยะของเทศบาลตำบลอุดมธัญญาเป็นจำนวนเงินกว่า 4 ล้านบาท ณ ปัจจุบันนี้ในแต่ละเดือนยังมีสมาชิกธนาคารขยะนำขยะมาฝากขายเป็นมูลค่ากว่า 50,000 บาทในทุกๆเดือน ประการที่ 3 สร้างสังคมที่น่าอยู่ สร้างสังคมที่เอื้ออาทรต่อกันและกันในเขตพื้นที่ตำบลอุดมธัญญา โดยการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกธนาคารขยะที่เสียชีวิต เป็นจำนวนเงินกว่า 8 ล้านบาท ประการที่สำคัญที่สุดของโครงการธนาคารขยะก็คือ ช่วยกันลดโลกร้อน ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลอุดมธัญญารับฝากขายขยะเดือนละ
25,000 กิโลกรัมต่อเดือน
เท่ากับลดก๊าซคาร์บอนได้ 12,500 กิโลกรัมต่อเดือน ท่านทราบหรือไม่ว่าต้นไม้ใหญ่ 1 ต้น สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนได้เพียง 0.04 กิโลกรัมต่อวัน คิดเป็นรายเดือนแล้ว ต้นไม้ใหญ่ 1 ต้น ดูดซับก๊าซคาร์บอนได้เพียง 1.2 กิโลกรัม เท่ากับธนาคารขยะของเทศบาลตำบลอุดมธัญญานั้น
สามารถทดแทนต้นไม้ใหญ่ได้มากกว่า 10,000 ต้น
มาร่วมกันก่อตั้งธนาคารขยะเพื่อลดโลกร้อน สร้างสวัสดิการให้กับชุมชน สร้างสังคมให้น่าอยู่ด้วยโครงการธนาคารขยะกันนะครับ